สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ยาย่านะคะ กับนำโชคนะคะ วันนี้ยาย่ากับนำโชคก็มาส่งพี่พี่ FC เข้านอนนะคะ ก็ เราก็จะบำรุงน้องก่อนนอนเนาะเดี๋ยวพ่อควานก็จะให้น้องๆนะคะ กินนมนะคะ กินนมก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวจะให้น้ำโชคกินก่อนนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราจะให้น้ำโชคกินก่อน พ่อควานให้น้ำโชคกินก่อนเนาะ
ครับให้น้องน้ำโชคกินก่อนครับ นี่ครับ
ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะ
นมเลตซอยนะครับ ขอบคุณพี่พี่ FC มากเลยนะครับ เอามาสู้น้ำโชคแล้วเอาไปแล้วดู
นี่นะคะนำโชคชอบใจเลยนะคะ ได้กินนมก่อนนอนทุกวันเลย
กินดีมากเลยนะครับ ร้านน่ะ
ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ที่เอ็นดูครอบครัวน้องเนาะ น้องนำโชคก็ค่อนข้างจะตัวเล็กนะคะ เราก็ต้องบำรุงน้องก่อนเนาะน้องตัวเล็ก ให้น้องกินนมเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ก่อนนอนทุกวันนะคะ ตอนเช้าแล้วก็จะมียาบำรุงให้น้องกินกับกล้วย เพื่อให้สุขภาพน้องได้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะโรคก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะ
นี่ครับ
โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับช้างก็ค่อนข้างจะเยอะ
หมดแล้วขอบคุณครับก่อนครับผมก่อนขอบคุณครั
ขอบคุณครับก่อนครับขอบคุณครับ FC ครับ
บ หมดแล้วนะครับ น้องกินเก่งมากเลยครับน้องน้ำโชคครับ
ต่อไปก็พี่ยาย่านะคะ
เอามาสู้ยาเธอแล้ว
ยาย่าเล่นดินเหรอคะ
อะไรครับ <laughs> เล่นดินครับ
เด็กอ้วนเล่นดินค่ะ
เอามาสู้อะไรบ้างล่ะ
พี่ยาย่าก็บำรุงเหมือนกันนะคะ
ครับถึง
อ่ะ ยาย่า
นี่ถึง อ่ะถอยก่อน ลงอะไรอย่างนี้ถอยหน่อย
ดูที่นอนยาย่านะคะ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะคะนี่ น้องค่อนข้างจะจกดินเล่นนะคะ นี่นะคะ น้องก็จะ กินนมแล้วนะ ยาย่าอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับเสียงหน่อยขอบคุณค่าก่อน
ว้า
โอ้อร่อยมากเลยครับ
วอร่อย ก็ยุงค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ เดี๋ยวพ่อควานก็จะจุดไฟไล่ยุงให้กับลูกๆของเรานะคะ เราต้องดูแลลูกๆของเราเป็นอย่างดีนะคะ
ไล่ยุงทุกวันครับเราต้องจุดไฟ
ไล่ยุงนะคะ เพราะว่ายุงค่อนข้างเยอะ
ไม่ใช่ ไม่ได้จุดให้เป็นเปลวไฟนะครับจุดให้เป็นควันครับ
เป็นควันไล่ยุง ก็ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะคะหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวก็จะมาเยือนแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่าก่อนนะย่าขอบคุณครับพี่พี่ก่อนถึงด้วย ขอบคุณครับ
ก็ เดี๋ยวพ่อควานก็จะ จุดไฟไล่ยุงนะคะ จุดไฟไล่ยุงให้กับน้องของเรานะคะ ตรงนั้นนะคะ ตรงนู้นนะคะ จุดไฟไล่ยุง เราก็จะจุดไฟไล่ยุงแบบนี้ทุกวันนะคะ ก็วันนี้ก็มาส่ง FC เข้านอนนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ FC ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากครอบครัวยาย่านะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็หน้าหนาวเริ่มมาเยือนแล้ว เดี๋ยวพ่อควานก็จะจุดไฟไล่ยุงให้นะคะ ให้กับน้องๆของเรานะคะ กับลูกๆของเรา ลูกตัวน้อยๆของแม่ควานกับพ่อควานนะคะ นี่พ่อควานก็กำลังจุดไฟอยู่นะคะ จุดไฟไล่ยุงเนาะ เพราะว่ายุงกัดนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะไม่สบายเนาะ บางวันนี้ น้องแทบไม่ได้นอนทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่ายุงเยอะทั้งคืนเนาะ ไม่ใช่ทั้งวันเนาะ น้องแทบไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคะ เพราะว่ายุงเยอะแม่ควานต้องตื่น มาจุดไฟให้น้องนะคะ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่ยุงเยอะเนาะ ต้องจุดไฟไล่ยุงให้น้องนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะไม่ได้นอนเนาะ ถ้าน้องไม่ได้นอนน้องก็จะหงุดหงิดนะคะ หงุดหงิดแล้วมันก็จะไม่สบายนะคะ น้องก็จะไม่สบายใจเนาะ ถ้าน้องไม่สบายก็แม่ควานกับพ่อควานก็คง กินไม่หลับนอนไม่หลับเนาะ ก็เลี้ยงเขาไม่ใช่เลี้ยงเขา เหมือนทาสนะคะ เลี้ยงเขาเหมือนลูก รักเขาเหมือนลูกนะคะ อีกสักพักน้องก็จะนอนนะคะ ลมเย็นๆนะคะ ลมเย็นอย่างนี้ก็มียุงนะคะ พี่ FC ไม่ใช่ว่าไม่มียุงเนาะ ยุงตัวใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ยุงก็ไม่มีที่อยู่แล้วทีนี้ยุงก็จะ บินมาหาบ้านคนนะคะ เดี๋ยวยุงจะกัดน้อง นี่พ่อควานก็จุดไฟไล่ยุงนะคะ จุดไฟไล่ยุงนะคะ คืนหนึ่งก็ต้องตื่นลุกขึ้นมาปลุกมาจุดไฟให้น้องก็ 3-4 ครั้งเนาะ ต้องมาจุดไฟให้น้อง ไม่งั้นน้องก็ จะโดนยุงกัด นี่นะคะ ก็มาส่งพี่ๆ FC เข้านอนนะคะ ขอให้พี่ๆ FC นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพเนาะ ก็ขอให้พี่ FC นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ น้องญาญ่ากับน้องนำโชคก็ ต้องดูแลสุขภาพเหมือนกันเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ดูแลสุขภาพ ก็จะไม่มีสุขภาพที่ดี น้องก็จะไม่โต แล้วจะไม่แข็งแรง นี่นะคะ พ่อควานก็จะยืนอยู่ตรงนู้น ดูน้อง ดูลูกของเรานะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ แม่ควานก็เริ่มเจ็บคอแล้วเนี่ย ไม่สบาย นี่นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นของคนเลี้ยงช้างนะคะ เราต้องเลี้ยงเขาให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาก็เปรียบเสมือนลูกของเรานะคะ เลี้ยงเขาให้เหมือนลูกเหมือนหลาน ตอนเช้าก็ให้กินนมก่อน แล้วก็กินยาบำรุง ตอนเย็นมาก็กินนมก่อนนอน แล้วเดี๋ยวพ่อควานก็จะโยนหญ้าให้นะคะ โยนหญ้า โยนอ้อย โยนสับปะรดให้น้อง ให้น้องได้ครบ5หมู่เลยนะ นี่นะคะ พ่อควานก็จะจุดไฟไล่ยุงเนาะ จุดไฟไล่ยุงให้ยาย่า ช่วงนี้ก็ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะคะ ยุงค่อนข้างเยอะ ยุงไม่มีที่อยู่นะคะ ก็เลยต้องบินมาบ้านคนเนาะ มากินเลือดช้าง ตอนเช้ามาแม่ควานเห็นยุงนะคะ กัดเต็มท้องเลย มีรอยจ้ำเลือดนะคะ ตรงท้องยาย่าท้องนำโชคนะคะ แม่ควานก็สงสารเนาะ ก็คืนหนึ่งก็ต้องตื่นลุกขึ้นมาจุดให้เขาก็ 3-4 รอบ ถ้าวันไหนที่ยุงเยอะก็จะ4รอบนะคะ ก็แม่ควานก็กินข้าวเสร็จปุ๊บแม่ควานก็ต้องมาจุดไฟอีกรอบหนึ่ง ก่อนนอนก็อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ช่วงจะเช้าๆประมาณตีสองก็อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน้องก็จะไม่หลับ พอน้องไม่หลับสุขภาพน้องก็จะไม่แข็งแรง นี่นะคะ ก็ฝาก FC นะคะ กดติดตามช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ ฝาก FC ให้กำลังใจช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ ก็ FC ท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาช้างทำจากผักตบชวานะคะ ก็เป็นงานฝีมือนะคะ ก็ค่อนข้างจะละเอียดเนาะเป็นงานฝีมือ แล้วก็รายได้นะคะ รายได้ก็เป็นค่ากล้วยของน้องช้างนะคะ ก็ของน้องญาญ่าน้องนำโชค แล้วก็น้องบุญชู แล้วก็ของแม่ๆแล้วด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะคะ นี่นะคะก็จะมืดแล้วเนาะจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็พานำโชคกับญาญ่านะคะ มาบอกฝันดีนะคะ ฝันดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนมีความสุขนะคะ ในทุกๆวันสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ